ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้ำพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่มีข่าวสุดด่วนสุดพิเศษมาบอกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนนะครับเนาะมองข้ามเหรียญผนึกนะครับเนาะหรือว่าผนึกคริสตัลนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าที่มันเป็นก้อนสีชมพูนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้ดีกว่านะครับก็คือนี่เลยนะครับเป็นก้อนประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเรียกว่าผนึกคริสตัลนะครับต่อไปนะครับก็คือหลังจากที่อัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับจะสามารถแลกของได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แลกของได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ได้ไปรู้ข่าวมูลนะครับเนาะไม่ใช่รู้ข่าวมูลนะครับก็คือไปรู้ข้อมูลมานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าจะจัดการนะครับเนาะก็คือแบบว่ารีวิวให้ทุกคนได้รู้เลยละกันนะครับเพราะว่าพี่แอบเข้าไปในเซิร์ฟที่แบบว่ากำลังนะครับเนาะก็คือแบบว่ามีการพัฒนาในตอนนี้นะครับเนาะและตอนนี้นะครับก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คงอยากรู้แล้วนะครับว่าจะมีอะไรใหม่บ้างนะครับสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับถ้าไม่ดูก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับเพราะว่าไอเทมแต่ละอันนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งกล้ามทองด้วยนะครับหลายคนอยากรู้นะครับว่าแลกกล้ามทองได้หรือเปล่านะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับก็คือ 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับว่าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้แน่นอน 100% นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ใน2เพชรแบบฟรีนะครับงั้นเราไปเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือกิจกรรมวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าเราสามารถแลกได้ด้วยผนึกคริสตัลตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีทุกชุดเลยนะครับก็แลกได้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะครับเนาะไม่ใช่เซิร์ฟจริงนะครับแต่เข้าเซิร์ฟจริงนะครับเนาะก็จะมีอะไรให้แลกเยอะแยะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ถือว่ามีให้แลกประมาณนี้จริงๆนะครับแต่ก็อาจจะเป็น skin ปืนอื่นนะครับหรือว่าเป็น skin ปืนที่ไม่ rare ขนาดนี้นะครับเพราะว่าอันนี้เป็น skin เซิร์ฟ test หรือว่าเป็นกิจกรรมในเซิร์ฟ test นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่กิจกรรมนะครับจะสามารถแลกได้จริงๆในเซิร์ฟจริงนะครับแต่อาจจะเปลี่ยนไอเทมเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผนึกคริสตัลนะครับสามารถแลกในส่วนของตรงนี้ได้นะครับก็ skin แต่ละ skin นะครับก็ถือว่ามีแต่ skin โหดทั้งนั้นเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็มีทางด้านของลูกซอง8นัดด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี Barrett ด้วยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีปืนมินิด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับนี่นะครับก็คือ AC80 ก็มีนะครับเนาะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับพาราเฟลนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือปืนจอยวอลนะครับเนาะแล้วก็มีเยอะแยะมากมายหลาย skin นะครับมีคา98ด้วยนะครับเนาะแล้วก็มี AK นะครับเนาะมี M79 มี M60 นะครับเนาะมี AK skin ตัวนี้ด้วยนะครับก็ถือว่า มี MP นะครับเนาะตัวนี้ด้วยนะครับก็คือ MP40 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะลายจ็อกเกอร์ก็มีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบแน่นอน 100% นะครับแล้วก็จะมีทางด้านของตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะมีลูกซองด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่ skin โหดทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็คือมีเยอะแยะมากมายนะครับมีลูกซองไฟด้วยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือยังจะมีทางด้านของซุดนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้ด้วยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าซุดนะครับเนาะก็ถือว่าสามารถแลกได้แบบฟรีๆเลยนะครับด้วยผนึกคริสตัลนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องซุดนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าซุดมีเยอะมากนะครับเนาะสามารถแลกได้เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเรื่องซุดนะครับแล้วก็ซุดทองสีฟ้านะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบเลยนะครับเนาะก็คือได้โคตรคุ้มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะเพียงแค่เรามีผนึกคริสตัลนะครับเนาะเราก็สามารถแลกได้ทั้งหมดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับซุดตัวนี้นะครับก็ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับสำหรับในการแลกนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับก็ถือว่ามีให้เราแลกเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากแลกอยากได้นะครับเนาะก็สามารถแลกได้นะครับประมาณสัปดาห์หน้านะครับจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้ายังไม่มีผนึกคริสตัลนะครับก็สะสมผนึกคริสตัลไว้ได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผนึกคริสตัลนะครับเนาะก็คืออาจจะจำเป็นในข้างหน้าแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าผนึกคริสตัลก็ไม่ได้หาง่ายๆเหมือนกันนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากว่าเราจะได้มานะครับก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันนะครับกว่าจะได้แต่ละก้อนมานะครับเนาะแต่วันนี้พี่ก็เลยแบบว่ามาอัปเดตให้รู้แล้วก็อัปเดตให้ดูด้วยละกันนะครับเนาะว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้อัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนก็คือจุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของ Elite Pass หรือว่า Booyah Pass ตัวใหม่ซีซั่น12 เข้ามานะครับหรือว่าเดือนถัดไปเข้ามานะครับพี่ก็เลยแบบว่าจะมารีวิวต่อเลยละกันนะครับก็คืออันแรกที่เราจะได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าเราจะได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะที่เราปลดล็อกมานะครับก็เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ UMP นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้เลยนะครับแต่ไม่ถาวรนะครับเนาะแล้วก็มีถาวรเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือสำหรับสายฟรีนะครับก็จะได้ล่มไปนะครับเมื่อถึงเลเวลที่10นะครับเนาะแต่สำหรับสายเติมนะครับเนาะก็จะได้ใน2ซูเปอร์หญิงตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเอฟเฟกต์นะครับเนาะอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า สุดจัดแน่นอน 100%นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบแน่นอน 100% นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้สุดจริงนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม Booyah Pass ซีซั่นที่12นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยประมาณสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เป็นวันที่ 20 แล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดจ้าบเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้นะครับในเลเวล70นะครับก็เป็นสำหรับสายฟรีนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็ระเบิดได้ถาวรสำหรับสายเติมนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ice wall ด้วยนะครับสำหรับ skin ice wall นะครับก็อยู่ที่เลเวล100นะครับและสายฟรีก็จะได้สเก็ตบอร์ดนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเลเวล80นะครับเนาะสายฟรีก็จะได้สเก็ตบอร์ดตัวนี้ไปแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของจุดนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของกอชาด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับที่สายฟรีจะได้แบบถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณด้วยนะครับเนาะส่วน MP5 นะครับหรือว่า UMP นะครับเนาะก็คือแบบว่าสายฟรีก็จะได้นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเลเวล100นะครับสายเติมจะได้ MP5 นะครับเนาะพี่พูดผิดอีกแล้วนะครับก็คือ UMP นะครับเนาะก็คือจะได้เลเวล100แบบถาวรนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสุดจ้าบแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ได้มีดบินด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนปลดพรีเมียมนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบแน่นอน 100% นะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Booyah Pass ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจ้าบแน่นอน 100% นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าโคตรดีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นสำหรับคนที่แบบว่าปลดขั้นนะครับเนาะ ก็ถือว่ามีของเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าให้เราได้จับได้จองให้เราได้รู้กันนะครับพี่ก็เลยแบบว่ารีบมารีวิวเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของต่างๆ หรือว่าอยากแลกชุดฟรี skin ปืนฟรีนะครับหรือว่าอะไรฟรีๆนะครับด้วยผนึกคริสตัลนะครับก็รอได้เลยนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอน 100%นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100%นะครับแต่อาจจะไม่เหมือนที่พี่รีวิวมานะครับเนาะแต่ก็จะมีเข้ามาแน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่รีวิวจากเซิร์ฟ test นะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย